สวัสดีค่ะ MUDPUPPY ค่ะ MUDPUPPY นะคะเป็นของเล่นจากประเทศอเมริกาค่ะ พอเราอะค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเนี่ยก็จะกลายเป็นชื่อ MUDPUPPY THAILAND ค่ะ เราก็มองหาแบบของเล่นดีๆให้ลูกอยู่ตลอด อ้าวเจอ MUDPUPPY ความประทับใจแรกเลยก็คือแบบมันน่ารักมาก ภาพสวยนะคะ ภาพสวยทั้งที่เขาถ่ายแล้วก็ทั้งของเล่นด้วยนะ ชอบ ชอบแล้วทีนี้เข้าไปดูทุกวันจนสั่งมาให้ลูกเล่นนะคะ อ้าวลูกชอบแล้วของจริงสวยมากนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรานำเข้ามาน่าจะดี ตอนนี้นะคะแบรนด์ MUDPUPPY ก็ได้มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วหลายช่องทางเลยนะคะ ก็พร้อมจัดส่งเลยค่ะ ที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็น puzzle เกม toy อย่างเช่นนะคะ จะมีจิ๊กซอว์เกมจับคู่ แต่งตัวตุ๊กตา แล้วก็ระบายสี บล็อกไม้ มีเยอะแยะหลากหลายประเภทมากเลยค่ะ แบรนด์ MUDPUPPY เนี่ยนะคะ คือเขาจะเลือกใช้วัสดุแบบทั้ง packaging แล้วก็ตัว puzzle ของเขาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญและที่ประทับใจมากอะก็คือเป็นมิตรต่อเด็กๆด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะกังวลว่าน้องๆอะชอบเอาเข้าปากก็คือไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าสีหรือว่ากระดาษอะไรของเขาคือปลอดภัยหมดนะคะ สีก็ทำจาก soy ink ปลอดสารพิษนะคะ เข้าปากได้ พวกนี้คือมาตรฐานอเมริกาอยู่แล้วมั่นใจได้เลยค่ะ MUDPUPPY นะคะ โดดเด่นที่ดีไซน์ เขาจะออกแบบโดยศิลปินชื่อดังแทบทุกชิ้น จะเวียนสลับสับเปลี่ยนกันมานะคะ แต่คือทุกชิ้นคือบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เตะตาคือเรียกได้ว่าเป็นของเล่นที่แบบสวยงามจริงๆอ่ะ คือถ้าน้องๆเขาได้เห็นภาพที่สวยบ่อยๆเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยพัฒนาจิตใจของเขาด้วย สินค้า MUDPUPPY ของเราเนี่ยนะคะ ทุกชิ้นเนี่ยก็จะออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญเด็กโดยเฉพาะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะแบ่งชัดเจนเลยนะคะว่าของเล่นเนี้ยน้องวัยนี้วัยนี้แบ่งเป็นตามช่วงอายุนะคะว่าเหมาะกับจะพัฒนาน้องช่วงวัยไหน ด้วยคุณภาพของเขานะคะ เรียกได้ว่ากวาดรางวัลของเล่นเด็กเนี่ยมาแล้วเยอะมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นรูปไม้ไอติมนะคะ จะเป็นรูปทรงแบบเป็น stick อย่างนี้นะคะ ซึ่งจะมีสองด้าน เราก็สามารถต่อแบบนี้นะคะ น้องก็จะเรียงลำดับไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็ก ชิ้นส่วนที่เป็นแบบแม่เหล็กแปะมาตรงนี้ได้ ก็พับเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีจับคู่ อ่า อันนี้เป็นจับคู่นะคะ จับคู่กัน อ่า แล้วก็จะมีเป็นถุงผ้า คุณแม่ก็พกพาไปได้ข้างในก็จะเป็นแบบชิ้นส่วนอย่างนี้ อันนี้น้องเล็กก็จะชอบนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแม่ลูก คุณแม่กระต่ายลูกกระต่ายนี่ก็เป็น puzzle แบบหนึ่ง กล่องแม่เหล็กนี่เขาเรียกเป็นของเล่นไปเปิดเนาะ ก็คือแบบเราใส่หมวกใส่ตาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆก็จะชอบนะคะ Touch and Feel อันนี้เป็นน้องเล็กนะคะ เขาก็จะได้สัมผัสตรงที่เป็นแบบขนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างพี่หมีอย่างเงี้ยน้องก็จะได้ต่อด้วย ได้ touch ด้วยนะคะ นี่น้องก็จะได้สัมผัสพื้นผิวที่แตกต่างกัน ใครอยากไปเลือกชมนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook หรือว่า ไอ จี นะคะ MUDPUPPY THAILAND นะคะ เขียนติดกันเลยเนาะ เรามีเว็บไซต์ด้วย ดับเบิลยู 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 ดอท มัดพับปี้ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ใน Shopee ก็มีนะ สามารถ search ว่า MUDPUPPY THAILAND ติดกันได้เลยค่ะ มี Line แอดด้วยค่ะ สอบถามพูดคุยได้นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ แล้วก็ MUDPUPPY THAILAND เขียนติดกันค่ะ เป็น search Line ไอ ดี ได้เลยนะ จะมีวางขายด้วย ใครอยากดูของจริงนะคะ ไปดูได้ที่ร้านค้า partner ทั่วประเทศของเราได้เลยค่ะ ค่ะ ใครที่กำลังมองหาของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะ ให้กับลูกๆหลานๆนะคะ ที่สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ น้ำทองแนะนำ MUDPUPPY THAILAND นะคะ ฝากด้วยนะคะ
MUDPUPPY THAILAND.